สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเลือกเลี้ยงวัวชาโรเล่นะครับ ผมได้ทำการศึกษาหาข้อมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเกี่ยวเรื่องทางด้านการตลาดและก็การบริโภคเนื้อวัวนะครับ ใช้เวลาในการศึกษาหาข้อมูลนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเลี้ยงวัวสายพันธุ์ชาโรเล่นะครับ จากการศึกษาเรื่อง วิธีการบริโภคเนื้อวัวนะครับ ผมพบว่าการบริโภคเนื้อวัวในโลกของเรานี่นะครับ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ นะครับ ประเภทแรกก็คือการบริโภคเนื้อซากอุ่นนะครับ ซึ่งเนื้อวัวที่จะใช้ทำเนื้อซากอุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนื้อแดงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า ในเขตประเทศเขตร้อนนะครับ ก็จะนิยมบริโภคเนื้อซากอุ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็วัวที่เหมาะสมกับสภาพอากาศในเขตร้อนก็คือวัวเนื้อแดงนะครับ เนื้อวัวซากอุ่นก็คือ เนื้อวัวที่นำไปบริโภคทันทีภายหลังจากการแปรสภาพเป็นเนื้อแล้วนะครับ ไม่ได้มีกระบวนการบ่มซากนะครับ ในการบริโภคเนื้อซากอุ่นนะครับ มันก็จะมีการปรุงอาหารใช้เครื่องเทศเป็นจำนวนค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการปรุงที่ค่อนข้างสุกใช้เวลาค่อนข้างนานเพื่อให้เนื้อนุ่มนะครับ เป็นการปรับปรุง texture ปรับปรุงเนื้อสัมผัสของเนื้อนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เนื้อซากอุ่นนั้นจะมีเนื้อค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ การอบการตุ๋นจะทำให้เนื้อเนี่ยมีความนุ่มขึ้น แล้วก็สามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับ ค่อนข้างมากก็จะเป็นการปรับปรุงรสชาติของเนื้อวัวนั้นให้ดีขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่ารสชาติของเนื้อ ซากอุ่นนั้นวัวเนื้อแดงนั้นนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ อร่อยสักเท่าไหร่นะครับ เนื้อซากอุ่น ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่วัวที่เลี้ยงเพื่อ ผลิตเนื้อเพื่อการบริโภคเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัวที่เลี้ยงเพื่อการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทียมเกวียน ไม่ว่าจะเป็น ใช้ใน การเกษตรนะครับ การเทียมคันไถเทียมคราดอะไรต่างๆนะครับ คือเป็นวัวใช้แรงงานนะครับ แล้วก็เมื่อถึงจุดๆหนึ่งนะครับ ก็จะถูกนำมาแปรสภาพเป็นเนื้อเพื่อบริโภคนะครับ การบริโภค เนื้อวัวอีกประเภทหนึ่งก็คือการบริโภคเนื้อซากเย็นนะครับ เนื้อซากเย็นก็คือ เนื้อที่ผ่านกระบวนการบ่มก่อนที่จะนำมาบริโภคนะครับ การบริโภคแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากในเขตหนาวนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ในสมัยที่เรายังไม่มีตู้แช่ตู้เย็นนะครับ เวลาที่ประชากรในเขตเมืองหนาวนะครับ เขาแปรสภาพเนื้อเสร็จนะครับ เขาก็จะบ่มตามธรรมชาตินะครับ อาศัยประโยชน์จากอากาศหนาวเย็นเป็นทุนเดิมนะครับ ทำให้เนื้อวัวของเขาเนี่ยมีความนุ่มขึ้น เก็บไว้ได้นานขึ้นนะครับ กลิ่นและรสชาติของเนื้อก็จะดีขึ้นนะครับเมื่อผ่านการบ่มในระยะเวลาที่เป็น พอดีสมควรนะครับ วัวซากเย็นจะเป็นเนื้อที่มีไขมันแทรกเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาอยู่ในเขตเมืองเหนือเมืองหนาวนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องมีไขมันในการสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย และตัวไขมันที่แทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อแหละครับที่จะทำให้เนื้อเนี่ย มีความอร่อยมีความนุ่มมีกลิ่นหอมนะครับมีรสชาติที่ดีนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าในการบริโภคเนื้อซากเย็นนั้นเราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะครับ บางทีก็มีแค่เกลือกับพริกไทยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เนื้อชิ้นนั้นอร่อยนะครับ กรรมวิธีในการปรุงก็ถือว่าเรียบง่ายมากนะครับแค่ผ่านความร้อนพอประมาณก็สามารถนำมาบริโภคได้แล้วนะครับ วัวที่ผลิตเนื้อซากเย็นนี่นะครับเป็นวัวที่ผลิตเพื่อเป็นที่เลี้ยงเพื่อเป็นวัวเนื้อโดยเฉพาะนะครับดังนั้นเนี่ยคุณภาพของเนื้อเนี่ยที่ออกมาจึงเหมาะสมแก่การบริโภคมากกว่าวัวในเขตเมืองร้อนหรือว่าวัวซากอุ่นนะครับ ประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองหนาวก็จะเป็นประชากรที่มีรายได้สูงนะครับดังนั้นเนี่ยกำลังซื้อก็จะสูงตามไปด้วยเขาถึงสามารถซื้อ วัวที่มีราคาสูงเพื่อนำมาบริโภคได้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยวัวซากอุ่น เป็นวัวที่นิยมเลี้ยงและก็นิยมบริโภคในเขตเมืองร้อนนะครับซึ่งเป็นเขตที่มีรายได้ต่ำนะครับดังนั้นราคาวัวเนื้อซากอุ่นก็จะราคาต่ำตามไปด้วยนะครับ ผมจึงตัดสินใจเลือกเลี้ยงวัวสายพันธุ์ยุโรปนะครับซึ่งเป็นวัวที่ใช้สำหรับผลิตเนื้อซากเย็นนะครับเพราะว่าเนื้อซากเย็นเนี่ยสามารถสร้างมูลค่ามีมูลค่าสูงกว่า เนื้อซากอุ่นนะครับ วัวที่เลี้ยงเพื่อผลิตเป็นเนื้อซากเย็นนะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมสายพันธุ์ที่ดีที่สุดที่สามารถผลิตเนื้อได้มีคุณภาพดีที่สุดราคาดีที่สุดก็คือ สายพันธุ์ไทจิมะนะครับหรือบ้านเราจะนิยมเรียกกันว่าวากิวนะครับ แต่ทำไมผมถึงเลือกเลี้ยงวัวชาโรเล่นะครับ มีหลายคนเหมือนกันนะครับที่ถามผมว่าทำไมถึงเรียกชาโรเล่ ตัวผมเองแม้แต่ตัวผมเองนะครับก็ยังถามตัวผมเองเหมือนกันเลยว่า จะเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรดีนะครับ ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าวัววากิวเนี่ยเป็นวัวสายพันธุ์ที่เป็นวัวสายพันธุ์เนื้อซากเย็นที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในอนาคตผมเลี้ยงวัววากิวแน่นอนนะครับ แต่หลังจากผมวิเคราะห์ด้วยกระบวนการ SWOT Analysis นะครับอย่างที่ผมกล่าวเมื่อคลิปที่แล้วนะครับทำให้ผมรู้ว่า วัววากิวนั้นไม่เหมาะกับผมในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ผมได้ศึกษา หาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงวัววากิวเลี้ยงอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการไปเยี่ยมฟาร์มที่เขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัววากิวนะครับ ผมพบว่า สูตรสำเร็จในการที่จะเลี้ยงวัววากิวให้ประสบความสำเร็จนะครับ มีดังนี้นะครับ อันดับ 1 มีแหล่งซื้อนะครับ วัววากิวเนี่ยเป็นวัวที่มีตลาดเฉพาะนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานใช้ต้นทุนสูงนะครับ งั้นเราจะต้องมีแหล่งรับซื้อนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปแล้วไม่มีแหล่งรับซื้อเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ขาดทุนแน่ๆนะครับ เพราะใช้ทุนสูงมาก คนที่เลี้ยงวัวประสบความสำเร็จกับสายพันธุ์วากิวนะครับ เขาจะต้องเป็นเครือข่ายสมาชิกใดเครือข่ายสมาชิกหนึ่งนะครับ เป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับ เมื่อเขาเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาก็สามารถส่งเนื้อเข้าสหกรณ์ได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ผมไม่มี connection ไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ใดทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าผมเลี้ยงวัววากิวนะครับ ผมไม่มีที่ขายแน่นอน หลายๆคนนะครับ ตัวอย่างผมก็มีหลายๆคนนะครับ ที่เลี้ยงวัววากิวโดยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ใดๆนะครับ สุดท้ายก็ไม่มีที่ขายแล้วก็เลิกเลี้ยงกันไปนะครับ ข้อ2นะครับก็คือสายพันธุ์หรือพันธุกรรมนะครับ ในการเลี้ยงวัววากิวให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการนะครับ เราจะต้องรู้จักพันธุกรรมของวัวนะครับ ไม่ใช่ว่าวัวสายพันธุ์เดียวกันนะครับทาจิวะชาจิมะเหมือนกันแล้วจะให้คุณภาพเนื้อที่เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่างกันมาก ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้อยู่ในวงการเนื้อวากิวนะครับ ดังนั้นเนี่ยความรู้ในเรื่องของพันธุกรรมวัวเนี่ยพ่อวัวตัวไหนที่ให้ลูกได้ไขมันแทรกดี เลี้ยงดีเลี้ยงโตไวนะครับ ผมก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยยังไม่เลือกเลี้ยงวัววากิวในตอนนี้นะครับ ข้อ 3 คือแหล่งอาหารนะครับ ในการเลี้ยงวัววากิวให้ประสบความสำเร็จนะครับ แหล่งอาหารจะต้องมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ อาหารจะต้องมีคุณภาพเหมาะสมกับช่วงอายุของวัวนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ อาหารจะต้องมีต้นทุนที่ ต่ำนะครับ ถึงจะสามารถสร้างกำไรได้นะครับ ปัจจุบันนี้ผมยังไม่มีแหล่งอาหารที่ดีที่มีคุณภาพเหมาะสม และก็ราคาต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่สามารถเลี้ยงวัววากิวให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ข้อ 4 ก็คือวิธีการเลี้ยงนะครับ ผมเนี่ยจะเลี้ยงวัวในรูปแบบฟาร์มนะครับ ผมเพิ่งเริ่มเลี้ยงวัวได้ 3 ปี ผมยังไม่มีวิธีการยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการบริหารฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมก็ยังลองผิดลองถูกอยู่นะครับ การเลี้ยงวัวในระบบฟาร์มเนี่ยจำนวนหลายสิบตัวถึง100ตัวนี่นะครับ มันไม่เหมือนกับการเลี้ยงวัว 2-3 ตัวนะครับ ที่เราจะเอาไปผูกล่ามตรงนั้นตรงนี้ก็วัวก็อิ่มวัวก็อ้วนได้แล้วนะครับ ผมต้องเจียมตัวในฐานะที่ตัวเองเป็นมือใหม่นะครับ ยังมีอะไรต่อมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้พบเจออีกมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่สามารถเลี้ยงวัวที่ ต้องการการดูแลรักษาอย่างดีอย่าง วากิวได้นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าวัววากิวเนี่ยเป็นวัวที่ เลี้ยงยากนะครับ การเลี้ยงวัวแม่พันธุ์วากิวนี่นะครับเราก็สามารถเลี้ยงปล่อยทุ่งเหมือนวัวไทยได้สบายๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าในการเลี้ยงเพื่อผลิตเนื้อวัววากิวให้ได้คุณภาพให้ได้เกรดตามที่ลูกค้าต้องการนี่นะครับ มันเป็นเรื่องที่ยาก มันไม่ใช่ที่มือใหม่จะมาทำได้เลยนะครับ คุณจะต้องมีประสบการณ์นับ10 ปีนะครับ คุณถึงจะทำได้นะครับ ปัจจัยข้อที่5นะครับก็คือมีเวลามีแรงงานนะครับ เพราะว่าในการเลี้ยงวัววากิวนั้น การเลี้ยงวัวให้วากิวให้ประสบความสำเร็จนะครับ มันจะต้อง มีความต่อเนื่องนะครับ มีแรงงานที่สามารถดูแลวัวให้เราได้ต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ 1,000 วันนะครับ ถึงจะได้วัววากิวที่มีเนื้อที่ดี มีคุณภาพที่ดีนะครับ ในปัจจุบันนี้ผมไม่มีทั้งเวลาและแรงงานที่จะมาดูแลวัวตรงนี้นะครับ แต่เมื่อใดที่ผมพร้อมทั้ง 5 ข้อที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ ผมก็จะเลี้ยงวัววากิวแน่นอนครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้และก็แนวคิดไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ